ไปอีกคนหนึ่งที่อยู่มาไป
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ได้ของเล่นใหม่ เพิ่นว่าเอิ้นว่าไถควายยิ้ม พอบ่ได้ใส่ควายไถ ใส่คนไถ เลยจะลองเบิ่งว่าจะได้บ่ เพิ่นว่าแม่หญิงก็ไถได้ ง่ายอยู่เด้อพี่น้อง ใครจะใส่กระจก เดี๋ยวแม่จะไถทางนี้ค่ะ โอ้ย ค่ะ ค่ะ ขึ้นจ้ะ
ห่างกัน
ค่ะ เดี๋ยว มือใหม่แม่ มือใหม่
ห่างกัน
แม่ให้ตาไถจ้ะ
มันจะเป็นถูก
ตรงนั้น
สวัสดีครับ ตาชัยม่วนดีครับ มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดไถคนลากครับ เฮ็ดจากเหล็กแป๊บนี่แหละครับ เฮ็ดด้ามมันครับ อันดับแรกเราดัดด้ามมันก่อนครับ คือในช่วงด้ามตัวนี้ครับ เราวัดเข้ามา 25 เซนครับ เราก็ดัดให้มันโค้ง ครับ ตัวนี้เวลาเราดัดเราต้องให้ขีดที่เราขีดไว้นี่ ให้มันตรงกับหลังตัวนี้ครับ อยู่ทั้งพุ่นไหม อย่ามาอยู่ทั้งนี้ นะครับ ก็เป็นแบบนี้ครับ เอาดัดตัวห้องคือกันครับ ตัวห้องนี่ผมดัดไว้แล้วครับ มันก็สิห้อง ห่างกันอยู่ประมาณนี้ครับ ตัวนี้เขาจะห้องข้างใต้ครับ แต่เหล็กตัวนี้ต้องอยู่ใต้ตัวนี้ครับ ตัวนี้เขาก็ตัดจากนี้ประมาณ 40 เซนครับผม มานี่ก็เป็นขั้นตอนประกอบครับ ประกอบด้ามมันก่อนครับผม ตัวนี้เราก็ใส่อย่างนี้แหละครับ ใส่แบบนี้เราก็แต้มตัวนี้เลยครับ ครับ การเฮ็ดตัวนี้มัน เฮาก็วัดตัวห้อง ตัวห้องผานนี่เฮาก็วัด 40 ให้ฮอดจุดตัวนี้ครับนี่ ให้ได้ 45 ครับ แต่ความสูงของตัวโครงเนี่ยครับ ให้ได้อยู่ประมาณนี้ครับ นะครับ ประมาณนี้ครับ แต่ตัวนี้เฮาก็เฮ็ดกว้างประมาณ 15 เซนครับ 15 16 เซนได้ครับ นี่ครับ เฮ็ดแบบทรงเดียวกันเลยครับ ตัวนี้เฮาก็สิติดตัวติดผานอีกเทื่อนึงครับ ตัวนี้เฮาก็สิได้เอามาติดประมาณนี้แหละครับ ที่เราก็ใส่ตัวล็อกดินไว้บ่นี้ครับ ตัวนี้เราปิดไว้ครับ ตัวนี้เราก็เชื่อมใส่แบบนี้แหละครับ ให้เป็นที่จะเจยลงหน่อยนึงครับ ด้ามมันก็เจิดขึ้นน้อยๆครับผม ครับ ตัวนี้เราก็วัดจากบ่อนใบผานมานี่ 40 เซนครับ เนี่ยบ่อนเราเชื่อมบ่อนนี้ครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวไปติดใบผานครับผม ครับ เฮาเฮ็ดใบตัวปัดดินออก เฮาก็เฮ็ดตัดแบบแบบนี้ก่อนครับ ตัดเหล็กแล้วเฮาก็มาดัดโค้งให้มันเป็นบิดๆน้อยๆครับ ก็น่าจะบิดๆประมาณนี้ครับ แล้วก็ไปเชื่อมใส่กับโค้งตัวนั้นครับผม ครับ บัดนี้ก็เป็นขั้นตอนเฮ็ดใบปัดดินมันครับ วาดตามแบบที่เฮาเฮ็ดไว้ครับ ไปตีดัดอีกทีหนึ่งครับ ครับ เคาะดัดจนมันได้ครับ เป็นทรงครับ เอาผานมาเชื่อมต่อบัดนี้อีกเทื่อนึงครับ นั้นเราเอาใบผานแท้มาเชื่อมใส่เลยครับ ผม ก็สิโค้งประมาณนี้แหละครับ ผานไถคนดึง ครับ บัดนี้เราก็ตัดแผ่นสั้นจากใบผานครับ มาต่อแบบนี้ครับ เราใส่แผ่นตัวนี้ครับ เทียบนะครับ วัดตัดเลยครับ ครับ อันนี้เราก็เชื่อมติดกันเลยครับ เชื่อมแบบนี้แหละทั้งสามอันครับ รูปทรงเดียวกันครับ อันนี้เป็นขั้นตอนเฮ็ดฐานมันครับ ฐานมันก็ที่เราเฮ็ดก็คือใส่ด้านล่างสิครับ ตัวนี้เป็นฐานรับครับ แต่ว่าเราเจียแต่งให้มัน เจียด้านนี้ให้มันเอียงนิดๆครับผม เจียให้มันเอียงน้อยๆครับ คือเวลาเราใส่มันเอียงอยู่ประมาณนี้ครับ แล้วเราก็ปิดรูนี่ก่อนครับ เนี่ย ปิดบ่ให้น้ำมันเข้าครับ นี่ครับ ปิดแบบนี้ก่อนครับ แล้วก็ถ่ายไปเลย นี่มันก็เป็นทรงนี่แหละครับ เวลาเราดึงให้จังหวะ ตัวนี้มันอยู่ระหว่างเอวครับ จั่งบ่ต้องก้มครับ ระหว่างนี้ด้านนี้เราใส่ด้ามจับครับ ครับตัวนี้เราเชื่อม มันเป็น NN สิแหละครับ ลาดดึงไปมันก็สิลงโตพอดีครับ ครับทั้งสามอันก็เฮ็ดคือกันเลยครับ นี่มันก็ ด้านนี้มันก็เฮ็ดทำนี่แหละครับ เชื่อมลักษณะนี้แหละครับ นี่คือเร็วๆครับตัวนี้ มันทางด้านจับครับบัดนี้ ด้านจับเราก็เฮ็ดให้มัน เชื่อมให้มันอยู่ขนานกับ ตัวใบพานพอดีครับ มันควงกันตรงนี้มองจับครับ ครับตัวจับมันเท่ากับ ปิดหูทั้งสองด้านนี้ก่อนครับค่อยเอามาเชื่อมใส่สิครับ
อืม ไปอีกคนหนึ่งที่อยู่มาไป